ครับผมณตรงนี้ผมมาอีกครั้งหนึ่งนะผม สถานที่ตรงนี้ก็เรียกว่าหนึ่งในสถานที่ สำคัญของเมืองเชียงตุงนะประวัติของเมืองเชียงตุงหลายคนอาจจะทราบหลายคนอาจจะไม่ทราบนะตรงนี้ ตอนนั้นนะผมเคยมา นานนะครับผม ตรงนี้ยังไม่ได้มีการปรับปรุงรกๆร้างๆนะ แต่ว่าเป็นสถานที่สำคัญของ ประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงตุงก็คือกู่เจ้านางนะผม กู่เจ้านางนะ ผมมาเยี่ยมชมตรงนี้สองสามครั้งนะ ครั้งสุดท้ายครั้งที่แล้วที่ผมมาถ้าก็เขากำลังปรับปรุงนะ ปรับปรุง กู่ตรงนี้นะ ก็จะมีเจ้าเดชนะลูกหลานของ ลูกหลานนะ คือเจ้าฟ้าเชียงตุงเข้ามาปรับปรุงนะผม มาซ่อมแซมบูรณะกู่ เจ้านางนะตรงนี้ เห็นว่ากันว่าจะเป็นแม่ของ ท่านเจ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะผู้ปกครองเมืองเชียงตุงนะผม ก็ ถือว่าเป็น กู่เจ้านางเขาจะเก็บไว้ที่หนึ่งนะ ตรงนี้เป็นข้าทาสบริวาร สอบถามแล้วไม่รู้จักชื่อนะผมจะมีอยู่สองสามกู่ตรงนี้นะ มันเกี่ยวเนื่องด้วยประวัติของเมืองเชียงตุงหลายคนอาจจะ กู่เจ้านางนี่จะมีอยู่สองสามที่ผมเคยพาไปแล้วนะผม กู่เจ้าจายุ่นนะเขาจะเก็บไปที่หนึ่งแล้วก็เจ้านาง ติ๊บน้อยเขาจะเก็บไว้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้อีกสถานที่นึงครับผมสำหรับกู่เจ้านางเมืองเชียงตุง แล้วก็กู่เจ้าฟ้านะกู่เจ้าฟ้าเขาก็จะมีไว้อีกที่นึงแถวๆตรงประตูป่าแดงนะผมกู่เจ้าฟ้า ตัวนี้จะเรียกว่ากู่เจ้านางนะครับผม หนึ่งในประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงตุงก็ จะมีผู้ดูแลเดี๋ยวนี้เขาจะมีคนเฝ้านะคือคือเจ้าเดชนะผมเคยเจอท่าน สองสามครั้งแล้วก็ เมื่อวาน นะผมไปที่หอหลวงเชียงตุง หอหลวงเชียงตุงนะผม เขาเปิดให้เข้าชมผมก็มีโอกาสได้เข้าไปนะแล้วก็ ไปเก็บข้อมูลนิดหน่อยแล้วตอนนี้ผมมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้อีกสถานที่หนึ่งก็ ไม่ไกลนะไม่ไกลจากหอหลวงเชียงตุงเท่าไหร่จะเป็นกูนะผมหรือว่าสุสาน ที่ เก็บอัฐิ ฝังฝังพระศพของเจ้านาง เมืองเชียงตุงนะ เป็นแม่ ของ เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงแต่จำชื่อไม่ได้นะผมจำชื่อไม่ได้ไม่รู้เจ้านางอะไรตรงนี้เป็นเป็นเจ้านางเหมือนกันเป็นข้าทาสบริวารเจ้านางเหมือนกันเชียงตุง ผมเคยสอบถามเจ้าเจ้าเดชว่าไม่ตรงนี้ไม่รู้จักชื่อเขาไม่ไม่มีเขียนบันทึกไว้นะผมเพราะว่าตอนนั้นมันผุผุพังๆนะผมมาสองสามครั้งตอนที่เขายังไม่ได้บูรณะนี่ ทรุดโทรมมากนะแล้วตอนนี้ ลูกหลานเขามาบูรณะใหม่นะ ก็ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญของเมืองเชียงตุงหลายคนอาจจะ ไม่ทราบ นะไม่ทราบเพราะว่า ตรงนี้อาจจะเข้ามายากนิดนึงนะถ้าคนไม่รู้จะไม่รู้นะผม กู่เจ้านางตัวนี้เขาเรียกว่าชุมชน บ้าน บ้านกุดอีกกันเนาะ บ้านกุดก็ไม่ไกลจากหนองตุงเท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ไม่ไกลจากหอหลวงเท่าไหร่ พามาชม เขาบูรณะใหม่นะบูรณะซ่อมแซมใหม่ อ่าตรงนี้ก็เป็นกูกูเจ้านางนะก็เป็นคล้ายๆอ่าไม่ปรากฏชื่อนะแต่ว่าถามเขาว่าเป็นกูเจ้านางอาจจะเป็นข้าข้าทาสบริวารหรือว่าอะไรเพราะว่ามัน หลายปีแล้วผม กูอ่าเรียกว่าสุสานตรงนี้มันผุพังไปหลายปีแล้วเขามาบูรณะใหม่นะ ครับผมนี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวในเรื่องราวที่ผมมา เชียงตุงครั้งนี้แล้วก็ มาเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็มาเก็บข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะผม กูเจ้านางเมืองเชียงตุง หนึ่งในสถานที่สำคัญของ ประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงตุงหลายคนที่อาจยังไม่ทราบนะผม แต่ว่าผมสละห้าเบิงพามาดูจนได้นะผม กูเจ้านางเดี๋ยวจะบอกไว้จะมีอยู่สามประมาณสามที่สำคัญหนึ่ง วัดเขมินเนาะ วัดเขมินที่หนึ่งนะอันนั้นผมเคยพาไปละวัดเขมินนะ แล้วก็ จะมีอีกที่หนึ่งก็คือกูเจ้าจ่ายุ่น จะอยู่ในวัดของ เขาเรียกว่าวัดจองไตนะผมอีกที่หนึ่งนะตรงนี้ก็ เรียกว่า บ้านกุด เขาเรียกว่าน่าจะเป็น เขาเรียกชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านกุดบ้านกุดเขาว่ากุดแล้วว่ากูนะ ที่เก็บ ฝังพระศพ ของเจ้านางเมืองเชียงตุงนะผม น่าจะเป็น แม่ของ ท่านก้อนแก้วแถลงนะครับผม ครับผมนี่ก็คือหนึ่งในโลดาของเมืองเชียงตุงที่ผมพามาชมนะครับผมขอบคุณครับผม